จ้ากินข้าวบัดนี้ ข้าวเต็มกระติบ ทุกมื้อ ใส่ปลาแดกนำบ่ตำแจ่วนี่
ใช่เหรอเนาะ
เจ้ากินผู้เดียวใช่ไหมข้อยกินนำบ่ได้ อันนี้ปิ้งไก่
โอ้ยบ่กิน
น่องไก่ดำปื้อเลยแล้วก็ได้ ปิ้งไว้แล้วแล้วก็มาแพ็คข้าว นั่นแหละมะเร็งจะได้ถามหาไวๆกินจั่งซี้แหละ ได้เมียใหม่ไวๆแล้วว่ะ ไหม้ก็ไหม้หนังข้อยพร้อมบัดนี้ข้อยยังมักกินหนังมัน ข้าวร้อนๆ บ่ได้จ้ำแจ่วแล้วพ่อใหญ่เลาตำใส่ปลาแดกเลากินผู้เดียวเลา ตำใส่ตอนพร้อมนี่ <laughs> ปลาแดกต้มยังบ่ทนปลาแดกดิบ เพราะมันเป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้ ตุ่ม งดของหมักของดองเขาว่า แต่ปลาส้มอะข้อยยังบ่งด ปลาร้างดอยู่ มืดเนาะ บ่ค่อยเห็น พ่อใหญ่ท่าแพ็คข้าวบ่มีถุง ท่าบ้านนั้นมา เจ้าไปอยู่ในบ้านกันแล้ว ไฟบ่สะดวก เพิ่นมาอยู่ได้ปีหนึ่ง ไฟบ่สะดวก ลูกเพิ่นต้องรีดผ้า เลยกลับไปอยู่ในบ้าน ก็อยู่สองผัวเมียคือเก่า ไฟโซลาร์เซลล์มันสิสะดวกอีหลี มันต้องติดหลายๆแผง อันนี้เราบ่มีเงินติด อันนี้ปั๊มน้ำแผงหนึ่ง ปั๊มไฟแผงหนึ่ง แบตนั่น ถ้าเอาแบตรถยนต์น่ะ ก็บ่แนะนำดอก แบตมือแรกก็ช่างข้อยแป๊บเดียว นี่แบตรถไถเนี่ย แรกๆก็อันนี้อยู่ เดี๋ยวนี้ก็3 ชั่วโมง ยามนอนก็ส่ำนั้นล่ะ กลับมาแต่นัดเฮ็ดหมูก็จุดยากันยุงเอา บางทีเรามาเมื่อยๆเนาะ เราอยากเปิดพัดลมแม่นบ่ มันเมื่อยร้อนเหนียวแต่เปิดบ่ได้ อดเอา อิหยังก็บ่เกินความอดทนหรอกเนาะ เอาของบ่มีเนาะ 3 โมง เพิ่นเป็นปิ้งปลาเพิ่นมากิน มากินก่อน เขาสิฟ้าวเฮ็ดหมู ฮ้อนๆเลย แดดก็บ่มีเด้อ อ้าว ลมน้อยๆ แล้วก็เขานะ โอ้ย ที่จริงมันบ่หิวปานใด กินโปรตีนแล้ว แล้วพ่อใหญ่เฮ็ดแล้วแล้วมันก็ต้องกิน สิกินยาแล้วก็เฮ็ดเวียกเนาะ นี่พอกระเทิน <coughs> แล้วเขาก็ถ่ายคลิปลงแบบ ถ่ายคลิปขายของคือเขา เพื่อได้เงินคือเขา ในมื้อละบาท 2 บาท บางทีก็บ่ได้จักบาท แต่รู้ตัวเนี่ย เออ ดวงกำลังจะมา เพิ่นว่า เขาว่าถ่ายมื้อละ 20 คลิป ก็ลองถ่ายเบิ่งคือเขา อันต่อๆ เพิ่นก็ได้ อันแซ่บอยู่ ยังไงหมักแซ่บอยู่ เอาส่ำนี้นะจ้า